บริษัทสยามพาร์คบางกอกจำกัด จัดเทศกาล Big Holiday ขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเวลาปิดภาคเรียนฤดูร้อน เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางพักผ่อนร่วมกับสมาชิกในครอบครัว ได้สัมผัสกับประสบการณ์ความบันเทิง มาตรฐานระดับสากล พร้อมเปิดตัวเครื่องเล่นใหม่สำหรับครอบครัว CHOO CHOO Adventure การผจญภัยครั้งใหม่ที่สดใสที่สุดสนุกได้ทั้งครอบครัว รถไฟแห่งความสุขจะพาไปท่องเที่ยวในโลกแฟนตาซี ตื่นตาตื่นใจไปกับหุ่นกว่า 150 character ออกแบบโดยนักเขียนการ์ตูนชื่อดังในบรรยากาศสุดน่ารักสีสันสดใส โดยเทศกาล Big Holiday 2024 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 มีนาคม ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 ณ Siam Amazing Park
ปีนี้ก็เป็นเทศกาล Big Holiday 2024 ซึ่งจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะคะ 16 มีนาคม ถึงวันที่ 12 พฤษภาคมนะคะ ด้านหลังของเราตรงนี้เลยนะคะ ก็เป็นเครื่องเล่นใหม่ล่าสุดสำหรับครอบครัวนะคะ สมาชิกทุกคนสามารถใช้บริการได้ทั้งบ้านเลย เราให้ชื่อว่า CHOO CHOO Adventure นะคะ CHOO CHOO Adventure เนี่ยเป็นการผจญภัยนะคะในโลกแฟนตาซี ซึ่งเราจำลองบ้านนะคะของแมสคอตหลัก 5 ตัวทั้งด้วยกันนะคะของ Siam Amazing Park มาอยู่ในที่นี้นะคะ น้องๆที่มาพร้อมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะได้รับความเพลิดเพลินสนุกสนานนะคะ ที่สำคัญก็คือจะมีความสุขร่วมกันทั้งครอบครัวนะคะ มีความสุขความประทับใจกลับไปที่บ้านด้วยค่ะ
ก็ตัวนี้เครื่องเล่นตัวนี้เป็นเครื่องเล่นที่เราปรับปรุงจากของเก่าที่เป็นไดโนเสาร์นะครับผมเนื่องจากว่าเรามองว่าจุดนี้เราจะพัฒนาให้เป็นเครื่องเล่นของเด็กเล็กนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าที่จะมองคือกลุ่มตั้งแต่อายุ 12 ปีลงไปนะครับเครื่องเล่นส่วนใหญ่จะเห็นเป็นสีสันสดใสนะครับเหมาะสำหรับเยาวชนนะครับที่มากับครอบครัวมาคุณพ่อคุณแม่นะครับมาเล่นพร้อมกันในครอบครัวนะครับผม
เมื่อกล่าวถึงสยาม Amazing Park นะครับหรือว่าสวนสยามนะครับทะเลกรุงเทพที่ตั้งแต่ผมเด็กๆเนี่ยนะครับก็รู้สึกประทับใจรู้สึกเป็นความ Amazing ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ หน้าที่แห่งนี้ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มครอบครัวเท่านั้นนะครับกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทราบข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วมีชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเที่ยวยังประเทศไทย โดยเฉพาะมาพำนักอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยยังเดินทางเข้ามายัง Amazing Park เนี่ยนะครับประมาณ 30% ของนักท่องเที่ยวทั้งหมด เพราะฉะนั้นตอบโจทย์ครับว่า Amazing Park หรือว่า Amazing Thailand เนี่ยเราไปคู่กันได้นะครับก็สามารถส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวภายในประเทศอย่างยั่งยืนได้ครับ